สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานเซนเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ากระบี่และร่มครับ
อ๋อค่ะ เรื่องนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ดูเรียบง่ายดีนะคะ
ใช่ครับ เรียบง่ายแต่ผมว่ามันมีอะไรให้คิดเยอะเลย เป็นนิทานเซนเก่าแก่เลยครับ วันนี้เราก็จะมาลองดูกันว่า เรื่องของซามูไร อาจารย์เซน แล้วก็เจ้าสองสิ่งนี้กระบี่กับร่มเนี่ยมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะบางทีเรื่องง่ายๆ นี่แหละที่มันแฝงปรัชญาลึกๆเอาไว้ เกี่ยวกับสติการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ค่ะ
เรื่องก็คือมีซามูไรหนุ่มคนหนึ่ง
ค่ะ
เก่งดาบมาก เก่งจริง ๆ แล้วก็ภูมิใจในกระบี่คู่ใจของตัวเองมาก ๆ เลย
อืม ค่ะ เข้าใจได้เลย
วันหนึ่งเขาก็อยากไปเรียนรู้ปรัชญา ก็เลยเดินทางไปหาอาจารย์เซน
ค่ะ
พอไปถึงอาจารย์เซนก็ต้อนรับดีครับ แต่ว่าท่านติดธุระแป๊บหนึ่งพอดี
อ๋อค่ะ
ก็เลยฝากร่มไว้คันหนึ่ง บอกซามูไรว่าช่วยดูแลร่มให้หน่อยนะ
ฝากร่มไว้
ใช่ครับ ฝากร่ม ทีนี้ซามูไรก็รับปาก แต่ใจอะครับ ใจมันไปจดจ่ออยู่กับเรื่องกระบี่ เรื่องฝึกดาบ
อ๋อ ความภูมิใจในวิชาดาบของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ก็มัวแต่คิดเรื่องนั้นจนแบบลืมเรื่องร่มไปเลย ลืมสนิท
อื
และพออาจารย์เซนกลับมา
ม
ก็ถามหาร่มสิครับ
ค่ะ
แล้วซามูไรว่าไง
ก็น่าเสียเลยค่ะแบบนึกขึ้นได้เอ๊ะ ร่มอยู่ไหน ลืมไว้ไหนก็ไม่รู้ ทั้งอายทั้งตกใจ
โถ อาจารย์เซนเห็นท่าทางแบบนั้น ก็เลยพูดขึ้นมาเรียบๆแต่มันจี้ใจมาก ท่านบอกว่า
ค่ะ
เจ้าภูมิใจในกระบี่ของเจ้านักนี่ แต่แค่ร่มคันเดียว เจ้ายังดูแลไม่ได้เลย แล้วจะไปดูแลชีวิตคนอื่น หรือแม้แต่ชีวิตตัวเองได้ยังไง
โอ้โห คำพูดนี้คมมากเลยนะคะ
คมจริง ๆ ครับซามูไรนี่แบบเข้าใจทันทีเลยว่า อาจารย์ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องร่มหาย
อืม ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้นเยอะเลย ถ้าจะเริ่มวิเคราะห์กันจริง ๆ นะคะจุดแรกเลย อาจจะมองว่านิทานเรื่องนี้กำลังชี้ให้เห็นว่า บางทีเรามุ่งเน้นไปที่อะไรที่มันดูยิ่งใหญ่ ความสามารถพิเศษของเรา จนลืม
ลืมเรื่องพื้นฐานไป
ใช่ค่ะ จนลืมเรื่องพื้นฐานเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆที่จริง ๆ แล้วมันสำคัญ
อ๋อ ครับครับ งั้นบทเรียนแรกที่เราอาจจะหยิบขึ้นมาคุยกันได้ก็คือเรื่องความสำคัญของสิ่งธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะคะ
เหมือนซามูไรนี่แหละ ให้ค่ากระบี่ที่เป็นสัญลักษณ์ความเก่งความเท่อะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่ร่มเนี่ยดูเป็นของธรรมดาไม่ได้มีค่าอะไรมากก็เลยไม่ใส่ใจ
ทั้งๆที่การใส่ใจเรื่องเล็กน้อยนี่แหละค่ะ มันสะท้อนความรับผิดชอบแล้วก็สติของเราได้ชัดเจนเลย
นั่นสิครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปบทเรียนที่ 2 ได้เลยนะคะ คือเรื่องของอัตตา
อัตตา
ใช่ค่ะ ความยึดมั่นถือมั่นความภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ของซามูไรเนี่ยแหละ ในเรื่องฝีมือดาบของเขา มันเหมือนมาบดบังทำให้เขามองไม่เห็นหน้าที่ง่าย ๆ ที่อยู่ตรงหน้า คือการดูแลร่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเพราะมัวแต่หลงตัวเอง ภูมิใจในความเก่ง ก็เลยลืมเรื่องอื่นไป
ชีวิตจริง อัตตาหรืออีโก้เนี่ย มันก็ทำให้เราพลาดเรื่องสำคัญสำคัญได้เหมือนกันนะ มองข้ามรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ไป
จริงด้วยครับ มันทำให้คิดต่อไปถึงบทเรียนที่ 3 เลย คือเรื่อง ความสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรคะ
ระหว่างความสามารถ ความเก่งกับสติ ความใส่ใจนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
คือเก่งอย่างเดียวมันไม่พอจริง ๆ คำถามของอาจารย์เซนมันท้าทายตรงนี้เลย ถ้าเรื่องพื้นๆแค่ดูแลร่มยังทำไม่ได้ แล้วความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่ภูมิใจนักหนาเนี่ย มันจะมีความหมายอะไรจริง ๆ หรือจะเอาไปใช้ปกป้องดูแลสิ่งที่สำคัญกว่านั้นได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเก่งไม่เก่ง แต่มันเป็นเรื่องของความใส่ใจในปัจจุบันขณะจริง ๆ ซึ่งเป็นหัวใจของเซนเลย แล้วพอซามูไรโดนทักแบบนั้นเขาก็รู้สึกอับอายใช่ไหมคะ
ครับ อายมาก
ซึ่งความรู้สึกอายนี่แหละค่ะ มันนำไปสู่บทเรียนที่ 4 ได้เลย คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด
อ๋อ การที่เขารู้สึกแย่รู้สึกอาย ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสมอไป
ไม่ใช่เลยค่ะ ในมุมของเซนหรือจริง ๆ ก็ในชีวิตเรา การยอมรับความผิดพลาด ความบกพร่องของตัวเองเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้
จุดเริ่มต้นของการเติบโต
ถูกต้องค่ะ มันคือประตูเลย ประตูสู่การพัฒนาตัวเองทั้งทางปัญญาทางจิตวิญญาณ
หมายความว่าพอเรารู้ตัวว่าพลาดตรงไหนเราบกพร่องตรงไหนมันก็เป็นโอกาสให้เราปรับปรุงทำให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ว่ากันง่ายๆก็คือยอมรับก่อนถึงจะพัฒนาได้
สรุปแล้วนิทานกระบี่และร่ม นี่ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ เตือนใจเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เตือนว่าอย่าให้ความสำเร็จ ความเก่ง หรือความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ เนี่ย มันมาทำให้เรา มองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่สำคัญในชีวิตไป
สิ่งเล็กๆ แต่สำคัญ
ใช่ครับ อย่างเช่น ความรับผิดชอบพื้นฐาน ความใส่ใจในรายละเอียด หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
อืม จริงด้วยค่ะ บางทีเราก็มัวแต่มองภาพใหญ่ จนลืมสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่ใกล้ตัว งั้นก่อนจะจบกันไปนะคะ อยากจะชวนคิดนิดนึงค่ะว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ย มีร่มอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปอยู่หรือเปล่า
ร่มในชีวิตเรา
ค่ะ อะไรที่มันดูธรรมดามากๆ ดูไม่สำคัญเลย แต่ถ้าเราลองหยุดแล้วก็ใส่ใจมันจริง ๆ บางทีเราอาจจะเจอความหมายหรือบทเรียนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ